สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับ Yaifon ไลฟ์สะใภ้นอร์เวย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ยายขอมา เอ่อที่ยายไปตรวจ หาโควิดนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ยายไปรอบแรก ยายไปรอบแรก พอไปตรวจมาตรวจปุ๊บยังไม่รู้ผลแล้วยายกลับบ้านมายายก็ ไม่สบายเจ็บคอ เป็นหวัดนะพี่น้อง บัดที่นี่ ยายกระทาอีกสองมือเนาะผลเกิดผลผลออกมารอบแรกว่า ไม่ติดเชื้อนะคะ บ่ติดเชื้อพี่น้องยายก็ดีใจบาดนี้ ยายก็เลยโทรไปหาที่ทำงาน ที่ทำงานก็เลยยายก็เลยบอกว่าตอนนี้ฉันบ่สบายเด้อฉันเจ็บคอยายวางสีตัวร้อน แตกตื่นอีกพี่น้องบ่ได้บ่ได้เธอต้องไปตรวจอีกเพราะว่าเธอเป็นไข้หลังจากที่เธอหลังจากที่เธอไปตรวจมาแล้ว เธอเป็นไข้ ยายก็ต้องได้กลับไปตรวจอีก ตอนมันศุกร์ที่แล้ว ตอนมันศุกร์ บริษัทเป็นกระจัดการให้เลยได้อันนัดเวลาให้เฮาเลยเองเรียบร้อยย่านแห้งนะพี่น้อง ก็เลยไปตรวจไปตรวจอีกรอบนึง บัดนี้ตรวจมาแล้ว ผลออกมือนี่แหละค่ะว่าไม่ติดนะคะยายยายไม่สบายเฉยๆเนาะเป็นหวัด บัดนี้พี่น้องไปตรวจไปตรวจหาเชื้อผู้ใดเคยตรวจบ่ยายไม่แน่ใจว่าบ้านเราตรวจเหมือนกันไหมบอกมายายเสียแตก เพิ่นเอาแนวอันแย่เข้าไปในจมูกเฮาพี่น้องแย่เข้าไปจังซี่นะพี่น้องก็คาไว้จักสองสามวินี่แหละยายบ่แน่ใจ ก็ดึงออกมา ดึงออกมาแล้ว เอามาตรวจปากเฮาอีกพี่น้องยายยายก็คอแข็งพี่น้องค่ะเออเฮ็ดไปตัว แล้วทีนี้เออคือเรื่องโควิดแล้วก็จบไปสรุปแล้วคือยายไม่ติดนะคะ แล้วคลิปนี้ยายจะมา อัน เรา สิมา สิตั้งหัวข้อจังไดแล้วว่า โอ้อยู่เมืองนอกนี่เวลาหน้าหนาวนี่หน้าหนาวนี่ความมืดมันก็มาเนาะพี่น้องเนาะหกโมงเช้า สี่โมงแลงสี่ก็มืดมืดแล้ว เราต้องมีอะไรติดตัวเรานะคะหน้าหนาวเดี๋ยวยายจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังยายจะให้เพื่อนๆดูนะคะก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะผ้าพันคอเสื้อแขนยาวอีหยังเขาก็ต้องมีเนาะสองสามสั้นก็ใส่เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ เราก็ต้องมีนี่ในกระเป๋าในกระเป๋าไปทำงานยายนี่ก็ต้องมีเรืองแสงด้วยพี่น้องทุกคนต้องมีนะคะไม่มีไม่ได้นะ เพราะว่าเวลาเขาเดินนำทางนี่ รถคันถนนแคบๆนี่รถกว่ากว่ารถจะเห็นเรานี่คือเขาต้องมา มาไกลๆเฮาอีหลีนะพี่น้องคือ คือป้องกันอันตรายเนาะเพื่อนๆเนาะอุบัติเหตุมีเกิดขึ้นนะคะปีที่แล้วก็ในเมืองในเมืองยายนี่แหละตอนยายไปโรงเรียน ขับรถเขาเล่าให้ฟังว่าคนนั้นเดินข้ามถนนแล้วรถบัสมา รถบัสไม่เห็นเพราะมันมืดเขาไม่ได้ใส่อันนี้ก็คือเสียชีวิตไปเลย นะคะ เนี่ยต้องมีแต่อันนี้ เวลาเขาเดินมันก็สิเรืองแสงเนาะพี่น้องเนาะ ยายมีสองอันเพราะว่า บางทีเราก็ไม่รู้เผื่อเราได้เดิน นี่ยายก็เสียวมาใส่แขนใส่แขนอันนึง ใส่แขนอันนึงจังสีนะพี่น้องใส่แขนอันนึงแล้วก็ใส่ขาอันนึงเวลาเฮาย่างจังสีนะคันเฮาย่างอยู่ถนนกว้างเนี่ยเฮาก็บ่ต้องใส่แต่ว่าแต่กระเป๋าเราต้องมีนะคะคือคือในในร่างกายเฮาต้องมีจักจักหม่องนึงนะคะพี่น้องเรืองแสงบางคนเขาก็สิมีเสื้อแขนยาวเสื้อเป็นเสื้อกั๊กเสื้อเรืองแสงพี่น้อง ที่สองก็ต้องมีนะคะหมวกค่ะหมวกนี่ต้องใส่นะคะ ออกข้างนอกบ้านนี่มันสิเย็นแฮงได้พี่น้อง หมวกเนาะ ถุงมือก็สิมีสามสเต็ปได้ของยายมือใดบ่หนาวแฮงยายก็สิใส่คู่นี่เพราะว่า <laughs> ยายซื้อแบบมีแนวเคลียร์บ่พี่น้อง ยายเป็นคนมักเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะเคลียร์โทรศัพท์จังซี่นะพี่น้องมันก็สิเคลียร์ได้อันนี้ยายสั่งจากเน็ตนะคะ สวย ยายสิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง แกเคลียร์ได้พี่น้องเคลียร์เคลียร์นะคะ ใส่ สองอันก่อนคืองามแต่ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็มีดอกไม้นะคะ อันนี้ไม่ก็หนาวในระดับหนึ่งอันนี้ก็เข้าชุดกันกับผ้าพันคออันนี้ นี่นะคะ ตรงตรงนี้เด้อพี่น้องตรงนี้ติดกระเป๋าแต่เราก็ต้องดูอากาศด้วยวันไหนถ้ามัน หนาวเย็นอันนี้คือย่ามหิมะลงเลยพี่น้องต้องใส่คู่นี้นะคะ ยายก็จะใส่ให้ดูแต่ใส่คู่นี้มันก็จะเขี่ยไม่ได้เนาะหยิบจับอะไรมันก็ลำบากไง ก็จะใส่ กินข้าวหรือยังคะสบายดีไหมนะคะ แล้วอันนี้ที่ยายขาดบ่ได้เลยยายต้องติดกระเป๋าเพราะว่าเวลาเราเดินไปเนี่ยบางมื้อมันเป็นน้ำแข็งใสเลยเด้พี่น้องน้ำพื้นนี่ใสเงาเลยพี่น้อง นี่ยายก็ต้องมีพี่น้องหูบ่ว่าอีหยัง กระจับใส่รองเท้าใส่พื้นรองเท้าเนาะเขาก็สิมีเป็นใสๆเป็นใส่ไผใส่มันเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหมมันจะเป็นเหล็กเดี๋ยวทำมือใดยายได้ใส่ยายเสียมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ยายสิใส่ให้พี่น้องเบิ่ง ยายมาปีแรกยายก็ใส่ใส่แล้วไปโรงเรียนพอเข้าไปในห้องเรียนยายไม่ได้ถอดครูเข้าห้องเสียยาย ชยาผ้า เธอต้องถอดอันนี้นะ นี่ค่ะมันก็สิมีเป็นจังสีเนาะใส่หัวใส่ส้นรองเท้าเขาเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมี มีให้เบิงจังสีเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะเขาก็จะมีวิธีใส่ให้เราดูยายก็ไซส์สามสิบแปดยายก็ใส่อันนี้นะคะ โอเคแล้วยายพาเบิงส่วนของนี่แล้วเดี๋ยวยายสิพาไปเบิงอัน พวกเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะว่าเขาต้องใส่อย่างแน่ ไปเบิงรองเท้าเนาะพี่น้องเนาะ แนมบ่เห็นเนาะพี่น้องเสื้อผ้าก็ต้องมีจังซี่เด้อพี่น้องหนาๆจังซี่เลยเด้อค่ะ หนาๆแล้วมีหมวกอย่างนี้นะคะมีหมวกตรงนี้นะคะพี่น้อง แล้วก็เสื้อถ้ามื้อใดบ่หนาวแห้งกันฝนตกลิ่นๆแน่ก็ใส่ใส่ผ้าแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่ก็ต้องมีหมวกค่ะคันบ่มีหมวกเราก็เอาหมวกเราใส่ไปเพราะว่ามันสิเย็นแห้งคือให้ให้ได้ปิดหูนะเพื่อนๆปิดหูเฮาเพราะว่าคันหูอุ่นแล้วก็ส่วนอื่นก็อุ่นเนาะยายว่านะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของแฟนยาย มันมาเบิ่งของรองเท้า รองเท้าก็สิเป็นจังซี่เลยพี่น้องใส่จังซี่เนาะ อันนี้ก็เก่าแล้วอันนี้มีพี่แกให้มา เนี่ย ก็ต้องใส่แบบนี้ไปเลยจะได้อุ่นๆถุงเท้าถุงเท้าตรงนั้นนะแต่ว่ารองเท้าหนาหนาวนี่อันนี้ยายซื้อมาตั้งแต่ยายมาปีแรกนะคู่นี้ ถุงเท้าตรงนั้นหนาเวลาเราซื้อรองเท้าตรงเพื่อไปใส่หนึ่งเลยพี่น้องเพราะว่าหนาหนาวตรงใส่ ตรงใส่ถุงเท้าหนาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะเวลาไปงานไปอย่างยายก็สิใส่คู่นี้เนาะคันมันหนาวแห้งยายก็สิใส่คู่นี้ แล้วก็รองเท้าอันนั้นของแฟนยาย นี่ค่ะ ย่ำนางก็ใส่แบบหนาไปเลยนะคะพี่น้อง ก็สิมีรองเท้าบูทอยู่คู่นึง <laughs> สูงแห้งว่ะพี่น้อง สูงแห้ง แต่ว่าอันนี้เวลาใส่เวลาไปงานไปอย่างดอกพี่น้องค่ะเวลาไปเฮ็ดงานยายก็สิใส่ จังซี่ล่ะคู่สองคู่ของยายไปจังซี่สันว่างรองเท้าก็เลิศหรูอลังการเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็ แบบนี้วันไหนฝน จืนอันพื้นมันแฉะๆแน่ก็ใส่เป็นแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยายก็บ่ได้เลิศหรูดอกพี่น้องก็ อยู่จังซี่ล่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะยายก็มาให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวยายสิใส่เสื้อให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่มันต้องขนาดนี้เลยนี่พี่น้องแต่เสื้อข้างในมือนี่ยายบ่ได้ใส่เพราะว่า ยายใส่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อเนาะ นี่มันต้องจังซี่เลยเด้พี่น้อง ถ้าไม่อย่างนั้นเอาไม่อยู่นะคะ ยามเรื่องมือมันหนาวหิมะหิมะมันลงแล้วมันล่มพร้อมจังซี่นะพี่น้อง เฮาก็ต้องใส่จังซี่เด้ ใส่ไปจังซี่เด้พี่น้อง คือห่อแหนมนี่แหละนี่ต้องใส่จังซี่เลย ถุงมือก็ต้องหนาๆเสื้อข้างในก็ต้องสองสามชั้นเด้พี่น้อง มันไม่ได้แบบว่า ใส่ธรรมดาคือบ้านเฮาพี่น้องแข็งตายพอดี นี่แหละค่ะ แล้วก็สิมีอยู่สองตัวพี่น้องเสื้ออัน เสื้อหนาวแต่ตัวนี้ยายใส่แล้ว ยายว่ามันบ่ฮู้ซิปดอกยายติดกระดุมให้เบิ่งซื่อๆใส่ล่ะ แต่ว่ายายว่าอัน หมวกมันบ่ค่อยอยู่หัวนะตัวนี้ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ตัวนั้นนะใส่ดี ตัวนั้นยายซื้อมาตั้งแต่ยายมาใหม่ๆมันใส่ดีสีมันก็ม่วงแหละแต่ว่า หน้าหนาวเนาะใส่ ใส่ขึ้นรถแล้วก็ไปเฮ็ดงาน ซื้อจั่งซี้นะ ตัวนี้ก็งามอยู่แต่ว่าอัน หมวกมัน มัน มันเป็นจั่งใดดอกมันมันลงมาสิเห็นบ่เวลาเฮาย่างเฮาหยังซี้นะ แต่ก็อุ่นดีค่ะพี่น้อง เออลูกสาว ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็มาเจอกับยายแค่นี้นะคะยายก็เอามาให้ดูว่า อยู่เมืองนอกหน้าหนาวเราต้องเตรียมตัวยังไงนะคะเดี๋ยวยายสิไปทายอัน เดี๋ยวคลิปหน้ายายสิไปทายว่าอยู่ในรถเฮาก็ต้องเตรียมอีหยังแน่สิเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะก็คลิปนี้มาเจอกับยายแค่นี้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อยากออกน้ำบ่อะ บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เพิ่นอยากออกไปข้างนอกพี่น้องเพิ่นว่ามันยายสิเปิดประตู อืม ได้ยินบ่ แม่ไม่ไปลูกแม่ไม่ไปบ๊ายบาย